ในพินัยกรรมนี้ระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลสว่างวงศ์ตกเป็นของ พจมาน
ก็ดี
อ้าว ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่อิจฉาเหรอ ไม่
ในละคร ต้องตบกันนะ
เบื่อ
ไม่เสียดายเหรอ
ตบกันหน่อยนะ
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่
ไง
เย็นสดชื่นใจ
นั่งนั่งนั่งเฮ้ยแสน อีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่ มันบาป
อะไร
พี่ก็ดูหน้ามัน ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
ไม่เอาน่ะอย่าคิดมาก
ชนะไปแล้วได้อะไร
ทีเดียวนะ
ชีวิตมันคืออะไร
อะไรของเนี่ย
เราเกิดมาทำไม ยังไงผมก็ไม่ชก
ฮอลเมนโทลิปัส เย็นสู้
จะไปสมุยนี่เธอเช่ารถยังเนี่ย
สมุดหน้าเหลืองหาง่าย
เสร็จแล้วไป
ลูกอะ
เอา ดูลูกยังไง
หลังบ้าน
ตรงนั้น
ทางโน้น
ขนาดเป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอ ยังเจอ สมุดหน้าเหลือง หาง่าย มาสายทำไงดีทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
กับผมเชื่อมั่นกับหัวหน้า
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02-618-8999
เฮ้ยเอ๋ท่อประปาแตกอ่ะ มีเบอร์ช่างป่ะ
ก็เปิดสมุดหน้าเหลืองดิ
สมุดหน้าเหลือง หาง่าย
เฮ้ย เจอละ เดี๋ยวนะ
แกหาอะไรอ่ะ นั่นหาอะไรอ่ะ
หามือถือไง จะโทรหาช่าง
ขนาดเป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอ ยังเจอ สมุดหน้าเหลือง หาง่าย มาสายทำไงดีทำเป็นยุ่งเนี่ย
พี่เบื่อจริงๆ
วินัยคนมาสาย
ไม่ธุรกิจคุมท่อเนี่ย เราตีตลาดหมดทุกแห่ง ชื่อบริษัทอะไรบอกมาจงกัวไม่有用的公司เฮ้ยเอ๋กันไม่เข้าใจอ่ะ มัน เอ๋
วินัย
เอ๋ เดี๋ยวนะเอ๋แป๊บ เดี๋ยว ฮะ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า
งานยุ่งนะ
ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02-618-8999 สายทำไงดีทำเป็นยุ่งเนี่ย
พี่เบื่อจริงๆ
วินัยคนมาสาย
ไม่ตรง ไม่ ลูกค้าเขารอไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา เอ๊ะฟังนะ ฟัง
วินัย
ไม่ใช่อย่างนั้น
วินัย
ยังไงไปกี่ครั้งแล้ว
วินัย
นี่ก่อนไปไปนึง
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27 ถึง 28
จะรังเกียจไหม ถ้าผมขอคุณเต้นรำ
ใคร ดูดีจังเลย
ก็นาฬิกาผู้ดี ใส่แล้วดูดี แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นท็อปเจริญถึง 30 เมษายน
โต๊ะเธอไม่มีหรือไง ถึงได้มายืนลอยหน้าแบบเนี้ย
ดิฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนใครบางคน
นี่เธอว่าฉันเหรอ ฉันจะบอกคุณพ่อให้ไล่เธอออกก็ลองดูสิ
ชุ่มคอ
ไอปลาสลิดไอกล้วยเน่าไอทองหยอดครองแครงตามาเสาไฟ
สนอหูฮอลซูเตอร์รสน้ำผึ้งผสมเล ยุคนี้มันต้องแข่งกับเวลา เราเข้าใจ เอา สีสวัสดิ์เงินติดล้อ
สวัสดีค่ะ
เอา สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท มาเช้า รับเงินเย็น สีสวัสดิ์เงินติดล้อ ยุคนี้มันต้องแข่งกับเวลา สีสวัสดิ์เงินติดล้อ
สวัสดีค่ะ
เอา สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท มาเช้า รับเงินเย็น สีสวัสดิ์เงินติดล้อ
รู้สึกยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่
ก็พูดกันไปเรื่อย
แล้วเลือกภาพหลุดกับน้องเจน
ครับ
ใครคะ
3 ทุ่มไปหานะ ใครอ่ะ
ครับจอย
ไฮโซก็อย่างนี้
อย่าเพิ่งถ่ายพี่แป๊บ
เพราะใส่นาฬิกาหรู แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 พฤษภาคมนี้
รู้สึกยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่
ก็พูดกันไปเรื่อย
แล้วเลือกภาพหลุดกับน้องเจน
ก็ดูไปก่อนเรื่องของอนาคต
ตั้งแต่เป็นไฮโซชีวิตเปลี่ยนไปมากไหมคะ
ก็ แป๊บ
ใครคะ
ไม่เอาอะอยากเจออะ
ให้จอยอย่างงอแงได้ไหม
ไฮโซก็อย่างเงี้ย
3 ทุ่มไปหานะ
คืนนี้อีกแล้วโอ้โหโอ้โหตัวเองไม่จบอ่ะ
เพราะใส่นาฬิกาหรู แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 พฤษภาคมนี้
ทำไมต้องบอกเลิกด้วยอ่ะ
ก็จอยงองแงงอ่ะ
เสียกัวเซียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ใช้ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้ว
ข้าประจักษ์แล้วว่า ในวันที่ตะวันเป็นสี่ดวงชาวมองโกลไม่ควรทำศึก ถอย
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลาย คล้ายจะเป็นลม ใช้เสียงเพียวอิ้ว อุ้ย
สวัสดีครับพี่แดง
ยืมเงิน
ครับ 20,000ครับ
ไม่มีปัญหา แต่พี่ขอชื่อน้องเบอร์โทรที่อยู่ที่ทำงาน
ที่อยู่ของพ่อแม่ของเมียแล้วก็โรงเรียนลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
ที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแค่
เล่มทะเบียนพี่
ของ่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อ
โอเค ชาติครับส่งเต็มอะไรน้ำ เร็ว เร็ว ฮัลโหลพี่ฮะถูกซื้อเงินหมด จบ เดี๋ยวชาติ
เป็นคนเร็ว เราเข้าใจศรีสวัสดิ์เงินติดล้อสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ
ฉันตรงไหน
ตรงนู้น
ของง่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์เงิน10 ล้อ